สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับนะ ก็ช่วง วัน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ <coughs> ก็มีข่าวที่น่าเศร้าใจนะครับนะเกี่ยวกับ การตั้งด่าน การกีดขวางจราจรจนทำให้ประสบอุบัติเหตุ มีรถชนกันนะครับ <coughs> แล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ หรืออาจจะมีอีกรายต่อๆไป ถ้าเกิดมีการตั้งด่านนะครับ ที่ ความไม่พร้อมนะครับไม่เพียงพอ1แสงสว่างนะครับไม่เพียงพอ แล้วก็2เจ้าหน้าที่ ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีวิจารณญาณเพียงพอนะครับ เกิดความโลภบังตาไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาเองหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเองนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนมีการสูญเสียแล้วใครรับผิดชอบต่อชีวิตต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับนะ ฉะนั้นแล้วจึงขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชน นะครับ หากพบเห็นด่านที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะพี่น้องที่ขับรถ10ล้อนะครับนะ หากมีใครอุทิศตัวได้เนี่ยนะครับ นะเหยียบไปเลยได้ไหมครับนะเพื่อจะให้เป็นตัวอย่าง เพราะเราอาศัยพึ่งความยุติธรรมนั้นไม่มี มีแต่ความอยุติธรรมณเวลานี้ระหว่างตำรวจมีเครื่องแบบ กับโจรนะครับ โจร ผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ ยังไม่ น่าเกลียดน่าชังเท่ากับตำรวจเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะตำรวจนั้นหนึ่ง มี เครื่องแบบ ชุดพระราชทาน สองมีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือมีอาวุธอยู่ในมือแต่ทำตัวเป็นโจร โจรบางครั้งบางทีก็ เหตุการณ์บังคับ เหตุการณ์มันบีบคั้นแต่ตำรวจมีเงินเดือนกินมียศมีศักดิ์ศรีมีตำแหน่ง แต่ทำตัวเป็นโจรอันนี้น่าทุเรศน่ารังเกียจนะครับนะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับทุกจังหวัดที่เจอด่านที่ไม่ถูกต้องด่านที่รีดไถ นะครับด่านแอบแฝงต่างๆท่านสามารถไป แจ้งความดำเนินคดีได้นะครับนะ กีดขวางการจราจรนะครับ แล้วก็ ท่าน ที่จะแจ้งความเนี่ยนะครับควรแจ้งความในงานนี้ด้วยนะครับหนึ่ง แขวงการทางจังหวัดนั้นๆกรมทางหลวงนะครับ เพราะว่าตำรวจนั้นนำเครื่องกีดขวางจราจรมาไว้พื้นผิวจราจรนะครับนำมาไว้เส้นทางของประชาชนที่จะสัญจรไปมานะครับ ทำให้เกะกะกันใช้รถใช้ถนนนะครับมีกฎหมายอยู่อย่างที่ทนายท่านบอกนะครับ แจ้งความเอาผิดนะครับนะกับแขวงการทางหรือกรมทางหลวงได้เลยนะครับฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือ ให้ความยินยอมนะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับนะท่านก็สามารถที่จะแจ้งความเอาผิดได้ไหมนะครับนะท่านผู้รู้กฎหมายไม่ว่าเป็นทนายเดชาไม่ว่าจะเป็น ทนายต่างๆที่เห็นผมนายธวัชเจริญชน นะครับบันทึกวิดีโอนี้นะครับ เราแจ้งเอาผิด กรมทางหลวงหรือแขวงการทางจังหวัดนั้นๆได้ไหมนะครับนะในโทษฐานที่นะครับ ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไปตั้งด่านเพื่อนะครับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเพื่อที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในการใช้รถใช้ถนนไม่สะดวกในการใช้รถใช้ถนนนะครับนะคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับนะ แต่สุดท้ายนี้นะครับนะเรามาผม ไม่ขอพึ่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ไม่ขอพึ่งในส่วนของอำนาจรัฐที่จะไปปฏิรูปองค์กรตำรวจนะครับนะ แต่ผมจะขอพึ่งนะครับผีหาซาตานนะครับผีไตโหงทั้งหลายที่ตายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับนะ ผีนะครับนะหาซาตานที่ยังไม่ได้ผุดไปเกิดที่มีความแค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ประพฤติไม่ดีกับพี่น้องประชาชนนะครับนะก็ขอให้มันมีอันเป็นไปตายโหงตายห่านะครับอย่าได้ผุดได้เกิด มีตำแหน่งก็อย่าได้เลื่อนนะครับขอให้ นะ ตัวมันมีแต่ความชิบหายนะครับนะฉะนั้นแล้วนะครับธูปสี่ดอกนี้นะครับนะจึงขอสาปแช่งตำรวจที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับเบียดเบียนพี่น้องประชาชนนะครับนะ ขอให้ประชาชนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับขอให้ตำรวจที่ใส่ใจประชาชนนั้นมีแต่ความแคล้วคลาดจากอันตราย แต่ตำรวจที่เบียดเบียนประชาชนที่เบียดบังประชาชนที่ ใช้อำนาจบาตรใหญ่รังแกประชาชนขอให้ชิบหายมาลาย อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดขอให้ตายวันตายคืนให้ตายเช้าตายเย็นไอ้ชิบหายไอ้ห่ากวาดไอ้ชาติชั่วไอ้ระยำหมา ไอ้ชิงหมาเกิด ยึดแม่มึงโอเคสวัสดีขอบคุณครับพี่น้องที่รักความเป็นธรรมแช่งตำรวจนะครับที่มันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะแค้นนะครับนะจริงๆนะครับแค้นมากนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะครับเหยื่อของตำรวจทุกรายไม่ว่าจะติดคุก นะครับโดยที่ไม่มีความผิดไม่ว่าจะเสียชีวิตโดยที่ไม่มีความผิดนะครับนะขอให้ตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบจงตายวันตายคืนตายเช้าตายเย็นตายห่าหมดโคตรมันเลยยิ่งดีสาธุ ขอบคุณครับ